มากินตำบักหุ่งกับย่างหมูนำกันครับมื้อนี้โอ้เข้ากันอยู่เด้ตำบักหุ่งใส่ปูดองหอมๆครับ เดี๋ยวมาตำกันเลยครับบัดนี้พริกลงไป เผ็ดๆเลย พริกกระเทียม ตำบักหุ่งใส่กระเทียมมันหอมดีผมว่า นี่พริกลงไปหลายๆเลยเผ็ดๆลงไป ลงจักหน่อยตำครับบัดนี้ ใส่ปูดองหอมๆเนาะ กับย่างหมูแม่ข้างหลังผมนี่กำลังร้อนๆเลย เข้าท่าอยู่เด้ย่างขาหมูก็ได้ ส้มตำนี่ กินยามใดก็แซ่บครับตำบักหุ่ง สมัยก่อนนี่ผู้เฒ่า หมู่เพิ่นบ่มีดอกครับผงชูรส เครื่องปรุงก็บ่ได้หลากหลายปานนี้หมู่เพิ่นกิน ย่องฝานบักหุ่งเนาะอยู่โคกอยู่ป่าแต่กี้ฝานบักหุ่งย่องใส่ใบขามกับเกลือ หมู่เพิ่นเว้าสู่ฟังดอกครับผมเกิดบ่ทันหมู่เพิ่นว่าแซ่บหลายผมเลย แซ่บอีหลีบ่ไปเฮ็ดกินลองเบิ่ง โอ้ยกินก็บ่ได้ครับ หมู่เพิ่นคือว่าแซ่บแท้ สาย่องใส่ใบขามกับเกลือแซ่บหลายเพิ่นว่าตำบักหุ่งสมัยก่อน ปูดองลงไปตำนำครับ ปูดองลงไป โขกจักหน่อยก่อน ผมแกะกระดองมันออกนี่ ต้องใส่กระดอง นี่คมๆลงจักหน่อย นาวเคี่ยเคี่ยแล้วครับบัดนี้ อืม เคี่ยเคี่ยลงไป มะนาวด้วย ใส่เปียกมันนำมันหอม บางท่านก็ว่ามันขม เอ้า ทั้งใส่ทั้งบ่ใส่แหละครับ แซ่บไผแซ่บมัน มักออกเปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อยนี่ ผมจะใส่น้ำตาลด้วย ขาดบ่ได้ก็ น้ำปลาร้าครับหลายๆ ขวดหนึ่งบ่พอ ขวดสองลงไปอีก ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลานิดนึง แล้วก็ น้ำตาลปี๊บครับ หน่อยหนึ่ง มีส่ำนี้แหละครับเครื่องปรุงตำบักหุ่ง ตำง่ายๆดิ คนให้มันเข้ากัน แล้วก็เอามะละกอลงไปเลยครับทีนี้ บักหุ่งที่ฝานไว้โอ้กลิ่นหอมคัก บักหุ่งลงไปเลยตอนบักหุ่ง มามามาครับน้ำลายแตกแล้ว อยู่หน้าจอท่านผู้ชมน้ำลายแตกคือ ผมบ่ หอมปูดอง ได้มาซิมเบิ่งล่ะครับอันนี้ หอมห่วยๆตำบักหุ่งก็ได้ เบิ่งครับเป็นตาแซ่บบ่ อืม หอมปูดอง บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับนัวพอดีเลย มามามาครับบัดนี้ พร้อมไปเสิร์ฟแล้วครับ กินกับตำบักหุ่งเข้ากันอยู่เด้เนาะครับนี่ ย่างหมู นี่ครับ จะแซ่บบ่ มามามาครับมากินนำกันบัดนี้ เข้ากันปานหยัง นี่ ตำบักหุ่งกับย่างหมูครับมามาครับบัดนี้